สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แก้กรรมติดจรวด อยากหยุดที่จะรักกับคนหน้าเดิมๆ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการแก้กรรมกับชีวิตรักที่หลุดไม่พ้นกับคนเดิมๆสักทีหนึ่งค่ะ หากตอนนี้ใครอยากจะหลุดพ้นกับแฟนเก่าที่คอยมาวนเวียน สร้างความทุกข์แบบรักๆเลิกๆกับคนเดิมๆอยู่แล้วก็สามารถมาร่วมชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆกันตลอด แล้วอยากจะหลุดพ้นกรรมนี้สักทีหนึ่ง ลองมาใช้ 5 วิธีนี้ได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการปรับฮวงจุ้ยห้องนอนค่ะ ห้องนอนถือเป็นห้องที่คู่รักได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะที่สุด และเหมาะกับการปรับเปลี่ยนเพื่อแก้กรรมทางด้านความรักค่ะ โดยหากต้องการให้ความรักราบรื่นกับคนเดิม ก็ให้ปรับห้องนอน ให้สังเกตทิศทางของเตียงนอน ทิศทางที่ดีในการจัดวางเตียงนอนคือ ทิศตะวันออกและทางทิศใต้นะคะ ส่วนสีของผ้าปูที่นอนที่ดีก็คือ สีเขียวอ่อน ชมพูอ่อน หรือฟ้าอ่อนค่ะ ควรหลีกเลี่ยงสีดำล้วนหรือขาวล้วนนะคะ และภาพในห้องนอนไม่ควรเป็นภาพที่เกี่ยวกับน้ำค่ะ เพราะถือเป็นความหมายที่ไม่เป็นมงคลนะคะ มาถึงวิธีที่2ค่ะ การถอนคำสาบานหรือคำสาปแช่ง เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าในอดีตชาติเราเคยสาปแช่ง หรือว่าโดนสาปแช่ง หรือว่าสาบานร่วมกับคนรักในอดีตหรือเปล่านะคะ จึงควรที่จะถอนคำสาป คำสาบาน เพื่อให้กรรมความรักของเรากลับมาราบรื่น มีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะ มาถึงวิธีที่3นะคะ แนะนำให้ปรับเปลี่ยนเลขรอบตัวเรา เลขที่ส่งเสริมในเรื่องความรักนั้นก็คือเลข6ค่ะ ที่ประกอบไปด้วยคู่เลขต่างๆ แต่ละเลขก็จะช่วยส่งเสริมต่างกันไป แต่เลขที่เหมาะสมกับคนมีคู่ และต้องการให้คู่มั่นคง ราบรื่นแฮปปี้ก็คือ 16 และ 61 ค่ะ จะเสริมเสน่ห์ให้กับรักต่างวัย ใครรักเด็กก็ให้จัดไปเลยนะคะ ส่วนคู่เลข 5665 จะช่วยเสริมความมั่นคงทางใจให้กับคู่รัก พร้อมมุมานะฟันฝ่าไปด้วยกันค่ะ ส่วนคู่เลข 69 และ 96 จะช่วยเสริมความกลมกล่อมของความรัก ถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้อภัยกัน โดยให้หาเลขเหล่านี้มาอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเลขต่อท้ายไลน์ รหัสโทรศัพท์หรือว่าเบอร์มือถือก็ได้นะคะ มาถึงวิธีที่ 4 ค่ะ แนะนำให้ตักบาตรเป็นประจำ หากใครที่ช้ำใจจนไม่อยากจะอยู่กับคู่คนเดิมๆ แนะนำให้หมั่นทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันพระ หรือว่าทุกวันเกิดก็ได้ เพราะเชื่อกันว่าการตักบาตรกับพระสงฆ์นั้นจะช่วยให้สิ่งไม่ดีต่างๆในชีวิตค่อยๆหายไป และสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเข้ามาหา โดยทุกครั้งที่ตักบาตรเสร็จแล้ว ให้กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่วิธีที่ 5 ค่ะ แนะนำให้ปฏิบัติธรรมหรือว่าถือศีล8นะคะ การปฏิบัติธรรมภาวนาหรือว่าถือศีล8เป็นประจำนั้น ถือว่าเป็นการสะสมบุญชั้นดีค่ะ และนอกจากการได้บุญแล้ว ยังเป็นการฝึกจิตใจให้สงบร่มเย็นอีกด้วยนะคะ โดยสิ่งที่สำคัญก็คือ การอุทิศบุญกุศลและขอพร หลังจากการอุทิศบุญกุศลแล้ว ให้ทำการขอพรในสิ่งที่ต้องการค่ะ หากอยากให้รักกลับมาหวานชื่น ก็ขอพรให้รักของเราดีและมั่นคง หรืออยากหลุดออกจากความรักที่เป็น toxic ก็ให้ขอพรให้หลุดจากวังวนความรักนี้อย่างมีความสุขนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 5 วิธีที่แก้กรรมติดจรวดในเรื่องราวความรักนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ